เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 15 มีนาคม 2567 คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ อัปเดตข่าวสารใหม่ๆ จะได้ไม่ตกเทรนด์จะได้คุยกับชาวบ้านเขารู้เรื่องว่า วงในหรือสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยมีอะไรที่คืบหน้ามาอัปเดตกันนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยเพจ Facebook กระทรวงอุตสาหกรรมได้อัปเดตข่าวนี้นะคะ พิมพัตราสนใจแพลตฟอร์มอัจฉริยะ บริหารจัดการไร่อ้อยครบวงจรของบริษัทไทยคมย้ำ ต้องเพิ่ม productivity ในกระบวนการผลิตนะคะ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ นางสาวพิมพัตราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมด้วยนายณัฐพลรังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและนายณรุณสุขสมาน รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย นายสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอได้ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนนำโดยนายปฐมภพสุวรรณสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยคมเพื่อหารือถึงการใช้เทคโนโลยี บริหารจัดการไร่อ้อยแบบครบวงจรนะคะ ตั้งแต่ชาวไร่อ้อยจนถึงโรงงาน ณห้องประชุมชุนหวันชั้น 3 อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม โดยนางสาวพิมพัตราได้กล่าวว่าวันนี้บริษัทไทยคมจำกัด ได้มานำเสนอเทคโนโลยีการบริหารจัดการไร่อ้อยแบบครบวงจร ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำมาบริหารจัดการการเพาะปลูกข้าวได้ประสบผลสำเร็จ เราจึงขอให้มานำเสนอว่าจะสามารถนำมาบริหารจัดการไร่อ้อยได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งทางบริษัทได้อธิบายว่า เทคโนโลยีดังกล่าวช่วยให้กระทรวงอุตสาหกรรมสามารถคาดการผลผลิตได้อย่างแม่นยำ เกษตรกรสามารถรับมือกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งเรื่องน้ำอากาศ ส่งผลต่อผลผลิตอ้อยที่ผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาลจะได้รับนะคะ โดยเทคโนโลยีนี้เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการไร่อ้อยทั้งระบบ ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมจะได้หารือกันในรายละเอียดต่อไป โดยเน้นเรื่องของ productivity เป็นสำคัญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้อัปเดตข่าวดี ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนได้รับทราบ ฉะนั้นใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เล่าข่าวเช้านี้นะคะ ไปกดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารอย่างต่อเนื่องและความคืบหน้าของแต่ละข่าวนะคะ อัปเดต 15 มีนาคม 2567